ใครอยากปลดหนี้มีลูกหนี้ดูคลิปนี้ให้จบปักหมุดมาเลยที่สันหลังมังกรบ่อเจ็ดลูกอยู่ในอำเภอละงูจังหวัดสตูล อยากพาทุกคนมาชมความ unseen ทางธรรมชาติกลางทะเลอันดามันนั่นก็คือสันหลังมังกรหรือทะเลแหวกที่นี่จะเป็นสันหลังมังกรตัวที่ 7 เขาว่ามีเกล็ดสวยที่สุดของจังหวัดสตูลเลยนะ ยิ่งถ้ามาช่วงน้ำลดเยอะๆแสงแดดส่องลงมากระทบกับทรายระยิบระยับบอกเลยว่ามหัศจรรย์มากๆแถมพื้นทรายที่นี่ละเอียดลงไปเดินเล่นได้สบาย ส่วนระยะทางก็ประมาณ 1 กิโลเมตรกว่าๆเดินไปกับช่วงกลางวันก็มีหอบอยู่นะ แต่รับรองว่าถ่ายรูปสวยแน่นอน แล้วสันหลังมังกรที่นี่จะเชื่อมกับผาชัยนี่เลยใครอยากปลดหนี้ฟังให้จบ
ถ้าใครเป็นหนี้นะครับ เราแค่หันหน้าไปที่ผาใช้หนี้แล้วเราก็พนมมือนะอธิษฐานในใจนะครับแล้วเราก็กระโดดครั้งแล้วครั้งที่สองนะครับ ใครที่เป็นหนี้เรานะครับ เตือนก็เฉยทำท่าจะไม่รับโทรศัพท์ด้วยทำท่าไม่พูดด้วยกันแล้วนะครับเราก็อธิษฐานได้ว่าเขาชื่ออะไรแล้วเราก็เมื่ออธิษฐานเสร็จเรากระโดดครั้ง ถ้าไม่มีหนี้เราขอให้มีการงานที่ดี ขอให้ส